คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ทั้งเก่าและใหม่นะครับสวัสดี FC จากสปป.ลาวแล้วก็ FC จากไทยด้วยนะครับวันนี้จะพามาชม <coughs> รัฐบาลไทยนะครับแนวทางรัฐบาลไทยวันที่ 17 มกราคม 2565 นะครับผม ชุด 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัว นะครับบนล่างนะครับผม ก่อนจะชมคลิปก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนไม่สนับสนุนให้ เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม <coughs> เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม วันนี้จะพามาชมชุด 2 ตัวและ 3 ตัวบนล่างนะครับไปกลับนะครับผม มีตัวไหนบ้างครับมาชมกันเลยครับผม มาชมกันเลยครับผม FC ทุกท่านนะครับ นี่นะครับผม มี 52 นะครับ 04 นะครับ 94 นะครับ 65 นะครับแอดมินก็ เน้น 52 นะครับ แล้วก็ 65 นะครับเน้นๆนะครับผม นี่นะครับชุด 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวนะครับมาชมชุด 2 ตัวนะครับผม มี 05 นะครับมี 27 นะครับ มี 90 นะครับ717 นะครับผม 17 นะครับเน้น 27 นะครับแล้วก็ 17 นะครับผม แอดมินเน้นให้นะครับผม นี่นะครับมาชมชุด 3 ตัวนะครับชุด 3 ตัวนะครับ มี 752 นะครับ 965 นะครับ เน้น 965 นะครับผม แล้วก็ 917 นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะครับผมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ